อ่ะนะครับ ก็สวัสดียามเช้านะครับผมก็ นี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เราอยู่กันบนเกาะอีกประมาณประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยว ก็ลองไล่หาตัวกันดูนะครับ ว่าไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ ก็น้ำก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับเช้านี้ น้ำก็แห้งนะครับ เมื่อวานตอนที่เรามาถึงก็น้ำมันน้ำมันก็จะถึงขอบนี้เลยนะครับ น้ำเยอะ ปลามันก็ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยตอบสนองนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังเซตอุปกรณ์กันอยู่นะครับ แล้วก็ ออกไปลุยกัน นะครับ
ก็นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับทริปนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นทริปที่ยากมากนะครับ ปลานะครับ ปลามีไหมครับมีนะครับ แต่ ระดับน้ำนะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงน้ำน้ำน้ำใหญ่ครับน้ำน้ำเยอะมาก อันนี้ขนาดช่วงเช้านะครับใกล้จะเต็มนะครับ และทำให้เวลาที่เราตีจะเหลือน้อยนะครับเราก็เลยต้องรีบตีนะครับแล้วเวลาวันนี้ก็มี มีแค่ สามชั่วโมงครับ ก็เดี๋ยวต้องเดินทางกลับนะครับตอนนี้ก็ มีกัดกันไปคนละทีสองทีนะครับก็เอาตัวไม่ได้ นะครับเดี๋ยวก็ลองไล่ดูนะครับ ก็ต้องยากนะครับพูดถึง นะครับทริปสำหรับทริปนี้ยากมาก โอเคนะครับเดี๋ยวก็ลุยกันต่อนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่เจอ ผมก็หลุดไป นะครับสภาพหมายนะครับวันนี้ก็ ปกตินะครับเราจะยืนอยู่ ข้างล่างเลย นะครับแล้ววันนี้นะครับน้ำมันขึ้นเยอะ ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดจะเอาตัวนะครับก็ต้องลง ลงไปให้ลึก แล้วก็ใช้เหยื่อนะครับที่ ดำลึกพอสมควรนะครับให้ลงลงถึงพื้นนะครับ ก็ เป็นอีก challenge หนึ่ง ที่น่าค้นหาน่าติดตาม นะครับก็ โอเค ลุยกันต่อครับ โดนครับโอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ งัดโดนครับผม ย้ายมุดครับย้ายมุดครับ ย้ายมุดครับ ย้ายมุดครับผม โอ้ย ใส่โลกว่า จะมุดครับ ย้ายมุดครับ ย้ายมุดครับ รอดแล้ว สำหรับเช้านี้นะครับ อ๋อ เก๋าไซโลกว่าครับ ครับผม ได้ นะครับ คันนะครับผมเป็นคัน หันรัว ลิทแมนเจ็ดฟุตหกนะครับเป็นคันตัวใหม่ นะครับสาย P Black Pepper Light Salt Water นะครับ พี อี สอง กิบเดนล็อกนะครับเต็มปาก รอดแล้วครับสำหรับเช้านี้ เมื่อกี้นะครับจุดที่ผมตีไปนะครับมันจะมีฝูงปลากระบอกนะครับ ตีผ่านไม้เดียวก็เอาเลย นะครับ โอ้โดนครับกัดใกล้ๆเลยกัดใกล้ๆเลย กัดใกล้ๆเลย โอ้ยใส่เกือบโลครับตัวนี้ โอ้โห อันจริงจริงโอ้ โหย ตัวที่สองของเช้านี้ครับตัวเอ้ยตัวที่สาม ครับ มาอย่างต่อเนื่อง ไอ้ถือว่าโอเคเลย นะครับ โอ้ โอเคครับผม ยับเหนื่อยแล้วเว้ย เหนื่อย <laughs> โอ้ โอ้ยหยอกขาด เก๋า เหนือเนอไป อย่า ใส่บีเลย เรียบร้อยครับตัวแรกไปแล้ว จังหวะกัดใกล้ๆเลยครับ อ่านะครับก็เมื่อกี้นะครับมันมันกินใกล้นะครับแล้วก็ มันมีจังหวะนะครับปลาแล้วมันอยู่แบบ ระหว่างก้อนหินพอดีครับแล้วหินคมมากครับเมื่อกี้ แบบ แบบโอ้โหเอาเอาไม่อยู่นะครับ ก็เป็นปลาตัวแรกนะครับที่กัดเหยื่อ นะครับแล้วก็ ขาด โอเคครับผมเดี๋ยวก็ต่อช็อคลุยกันใหม่นะครับ เมื่อกี้ช็อคก็ยาว เม็ดกว่านะครับที่ต่อไว้ก็ จังหวะมันเป็นร่องหินด้วยนะครับแล้วก็ โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็ลองดูนะครับนี่ยังแค่เริ่มต้น โอเคครับ โดนแล้วครับนวิวโดนแล้วครับ เปอร์ gripper มีมีใช่ไหม gripper อุ้ย
โอ้ยไซส์นี่ผมยกได้ที
จับสายหน้าแล้วยกเลยครับ จับสายหน้าแล้วยกขึ้นมาเลย เปิดเปิดหน้ารถเลยนะเบล โอ้แม่งกินเว้ยเหยื่อตัวนี้ คีบเลยครับ เห็นไหมผมบอกแล้ว
หมายเด็ด
ตกเมื่อไหร่ก็ได้
เด็ดทุกหมาย
เตล่า มาแล้ว
นานแล้วครับ แต่ก็ไม่ได้ลง
เอ้ย ถ่ายยังวะ ใส่ไม่ใหญ่ใส่ไม่ใหญ่
มันใหญ่โอ้ครับนะ
ใส่กับข้าว
โดนเชือดแล้ว
<laughs> มาแล้วครับผม อ่านะครับเป็นเก๋าดอกแดงครับตัวนี้ ไซส์ประมาณโลครับผม โอเค นะครับคัน ลัวฟิตแมนเจ็ดฟุตหกนะครับตัวนี้ เป็นคันตัวใหม่นะครับ สาย Black Pepper Light Salt Water นะครับ พี สอง นะครับกิฟเดดล็อก เบอร์หนึ่งนะครับ
เอาอยู่นะครับ
โอเคครับผม
แข็งแรงมาก
เจอกันตัวต่อไป เนี่ยครับอุปสรรคของวันนี้ก็เป็นเรื่องของลมนะครับตอนนี้ก็เริ่มมาแล้ว นะครับ และอีกฝั่งหนึ่งนะครับไม่สามารถตีได้นะครับเพราะว่าลม ลมแรง ครับเดี๋ยวก็ลองไล่ดูนะครับ ก็ไม่ซีเรียสครับทริปนี้ โดนครับ ตุ๊กแก รอดนะครับเป็นตุ๊กแกไซส์ใหญ่ โอ้ย โดนโดน ตัวนี้เป็นเก๋าอะไรไม่รู้ครับ ไม่ใช่เก๋าแท้ นะครับ โอเค เก็บนะครับตัวนี้ โดนแล้ว โดนแล้ว ใจเย็นใจเย็น ให้ตึงไว้ก่อน ให้ตึงเอาไว้ครับ
แล้วทำไม
ฮะ จะหลุดแล้วเหรอ
ไม่รู้น่าจะเต็มมาอยู่นี่แหละ
มาผมถือขันให้
ให้ผมวาวฮะ
อ๋อมันเข้าเข้าทางทางไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเลย
มาแล้วครับผม ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ผมลุกก่อน
มีมีอะไรอีกไหม
ฮะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เข้ารูครับเข้ารู
<laughs> โอ้โห อ่อนจริงๆ
ไม่ใช่ผมจะคีบให้ตอนแรกอ่ะ น้าชอบรู้เหรอ รูแค่นี้โถ
เราระวังระวังตัวเบ็ดนะ
รูอะไรนะ รูหิน
<laughs>
รูหินเหรอ
อย่าดึงนะอย่าดึงนะขาดนะ
โอ้โห
โอ้ย
ท่านในปัญหาเลย
นี่เข้าเข้าเข้าฝั่งนี้
โอ้หินแค่นี้นางัดสิ งัดดิ
นี่ไง
โอ้โห มันลือหินไม่ใหญ่
ไม่แต่มันคมอ่ะ
ขาดเลย
กลัวกลัวมันจะคมอ่ะ
แล้วปล่อยคันมา เด็กว่านมันไหมอ่ะ เนี่ยปลาหมี
อ่าขึ้นแล้ว เออตัวเท่าเนี้ย
เอ้ย คีบคีบคีบก่อนคีบก่อน ไอ้ไซโลนะเนี่ย
โอ้โห
ขนาดใส่นี่ยังไม่กินเลยของผมเหรอ นี่คอยตัวนี้
ไส้เดือน
นะโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
เอาเอาถือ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 
ลิสแมนรวยไหมครับ
ลิปแมน
อุ้ย
ขาสาย
สามสิบปอนด์
แบ็คแทปเปอร์ไลท์ ที สอง
ครับ
นะ ไม่หล่อจังเลยคนได้ปลาเนี่ย
ครับ
อ่าโอเค
ครับตึงนิดหน่อยแต่ว่า คันกะสายเอาอยู่ครับตอนนี้
ใช้คันอะไรครับผม
ลิสแมนครับ เจ็ดฟุตสิบเอ็ดนิ้ว
ตัวนี้ไว้ใจได้จริงๆครับสำหรับงานชายฝั่ง
ครับ ลองเทสกันครับนะนะ ก็
นะครับ มาถึงแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับถึงแล้วครับอ่าสุราษฎร์ธานีครับ
เป็นไงบ้างครับเก่าที่นี่
เหมือนจะดุนะครับแต่ก็ดุเต็มคอครับ
โอ้โหดูครับเหยื่อหายไปเลย โอเคครับผม
ครับขอบคุณครับ
เจอกัน โดนครับ โดนครับ ไซส์ดีด้วยตัว ตัวนี้ตัวนี้งัดไปเลยครับ อย่าให้มุดครับอย่าให้มุดครับ อย่าให้มุดครับ อย่างนี้ครับ น่าจะปลาสาก สากสาก แม่งอย่าข้ามเหยื่อติดนะเว้ย อย่าข้ามสายติดนะ สากสาก อ่าเรียบร้อย หลุด สามโลได้ เรียบร้อยครับไปหวัน <laughs> ไปหวัน อ่านะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ นะครับก็ มีเวลาตีจริงๆก็ ประมาณแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ เพราะว่า เรื่องของน้ำนะครับน้ำน้ำเยอะนะครับเมื่อวาน ที่เรามา น้ำเยอะตีไม่ค่อยได้ปลาเขาไม่ค่อยกินนะครับ วันนี้ก็มีเวลาแค่นิดเดียวนะครับ ก็ต้องเดินทางกลับนะครับก็มีติดไม้ติดมือกลับมา พอสมควรนะครับ นี่นะครับเป็นปลาเก๋าไหนนะหยุดหน่อยดิครับ อ่านี่นะครับผลงานวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เป็นไงบ้างครับนาบิลทริปนี้
ก็ถือว่าปลากัดยากครับ
หนักครับ
ยากนะครับ
แต่ก็ขุดกันจนเจอครับ
โอเคก็เจอกันทุกคนนะครับ
ครับสภาพ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย
อ่า ครับนี่ครับ
ครับ
แขกผู้มาเยือนของเรา
ครับยิกรัวครับผม
เป็นไงบ้างครับสำหรับทริป
หนักครับ ถือปลากลับมาหนักครับ <laughs> ทริปนี้ถือว่า
หนักมากครับโห
เอ่อ ถือว่าประสบความสำเร็จนิดนึง
นะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกครับ ครั้งแรก
เหยื่อก็ไม่ได้เอามา
ครับ ไม่ได้เอาอะไรมาเลยครับ
คันก็ไม่ได้เอามา
ครับ
สายก็ไม่มีนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเรา
มาหวังเอาข้างหน้านะครับกะจะมาเชื่อเจ้าถิ่นนะครับแต่เขาก็ทำสำเร็จนะครับได้ตัวใหญ่
โทฟี่ครับโทฟี่เพื่อน
กว่าใครเพื่อนนะโอเคนะครับเดี๋ยวก็เก็บของนะครับแล้วก็กินข้าวกันแล้วก็ก็เดินทางกลับนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับนะครับฝั่งโน้นครับเดินมากดไปอีกแต้มนึงนะครับเก๋าไซส์เกือบเกือบสองครับโอ้โหใช้สายอะไรครับนะ
สายอลัวครับ Black Pepper Light ครับ Saltwater
สุดยอดจริงๆปิดคลิปไปแล้วนะครับเนี่ยเมื่อกี้อ่ะก็ยังมาโดนตรงที่พักเรานะครับตรงหน้าบ้านเลยนะครับ
ทีสองครับ เอาอยู่ครับผม โอเค
โอ้โหน่าน่าจะต้องปิดคลิปกับตัวนี้นะครับ
ยอดเลยงัด งัดลอยเลยอะ